แกเป็นใครฉันเป็นใคร
จำตัวเองไม่ได้ซะไง พวกท่านเป็นเจ้าหม่อมฉันเป็นโจ๊กไง
แล้วเป็นโจ๊กอ่ะมีดีอะไรมานั่งบนบัลลังก์เจ้าเขา
ทำไมนั่งไม่ได้กันล่ะ
เจ้านั่งได้คนเดียวเท่านั้นโจ๊กดีไม่พอ นั่งไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์นั่งเลย
ไม่มีสิทธิ์
เจ้ามีดีแค่6 ใบแต่โจ๊กจุ่มเมื่อไหร่ก็ถกเลยแล้วกันล่ะ
นี่กูช่วยช็อตให้เลยนะเนี่ย ลงไปข้างล่าง ไป ไป ไปลงไปนั่งข้างล่างกันแน่หนู ถือไว้ทำไม
เปล่าก็ อะไรล่ะ
ถือไว้ทำไมเนี่ย
ก็ถือไว้เฉยๆ
เวลาเรามาสุมาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรขึ้นมาแกสองคนไม่เคยช่วยอะไรได้เลยมาช่วยมาชงายหากินเงินเดือนหลวงไปวันๆวันๆเนี่ยทำตัวให้มันมีประโยชน์บ้างเข้าใจหรือเปล่าไม่ใช่ให้เราไม่ต้องมาคอยบอกว่ามันเกิดเรื่องอะไรนั่งเฉยๆแบบนี้มันมีประโยชน์อะไรบ้างฮะ
แล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
ช่วยได้หรือเปล่า
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วพระองค์ท่านลองบอกกับผมท่านสองคนมาจะได้ช่วยกันแก้ไข
ช่วยได้ใช่ไหมล่ะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ใช่ได้ เล่ามาแล้วฟัง
ก็วันนี้นะมือสุมาไปเดินเล่นในสวน
อ๋อ
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
ทำไม
สวยถูกใจละมังสุมา
อ๋อ
ละมังสุมาเนี่ยได้เข้าไปทักทายเข้าไปทำความรู้จักคุยกันไปคุยกันมาพอผู้หญิงคนนั้น
นั่นแน่ อืม
รู้ว่าเราเนี่ยชื่อว่ามังสุมา
ทำไมพระเจ้าค่ะ
อยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งหนีเราไปเลย
อ้าว
ด้วยความแปลกใจสงสัยก็เลยรีบวิ่งตามไป
อืม
แต่พอใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้วเนี่ย มีผู้ชายแก่คนหนึ่งมาขวางทางเราเอาไว้
อืม
ผู้ชายแก่คนนั้นไม่รู้ว่าไปโกรธใครมาพอมาถึงปุ๊บเอาแต่ด่าด่าด่าละมังสุมา
อ้าว
ละมังสุมาทนไม่ไหว
เออ
เลยตบหน้าไปสองครั้ง
สมน้ำหน้า
แต่ครั้งสุดท้ายน่ะคงจะเจ็บ
เออ
กระโดดจะเอาไม้ในมือน่ะมาตีละมังสุมาแต่บังเอิญดาบในมือละมังสุมาน่ะไปเสียบอกผู้ชายแก่คนนั้น
โอ้โห เฮ้ย
ตายเลยว่ามังช่วยมังฉลาย
จริงไงเนี่ย แล้วผู้ชายแก่คนนั้นน่ะใคร
ผู้ชายแก่คนนั้น เขาก็คือ พ่อปู่มินทรา
อ้าว พ่อปู่พินทาตายซะแล้ว
ตายนานแล้วเนี่ย
เพิ่งตาย
โธ่ทำไมไม่ตายเมื่อวานวะ
ทำไม
ได้แทงหวย
พ่อปู่มินทานี่ข้างบนอะไรนะ
258
258อายุพ่อปู่
โอ้โหอายุ200 ปีเลยเหรอ
เออ
คนหรือต้นไม้เนี่ย
เขาปลูกต้นไม้ที่เมืองเขาอะ
ข้างล่างไอ้นี่
82
ทำไมจำแม่นอ่ะ
82
นะ
ทำไมจำแม่น
ซื้อ83
ห่างไปแต้มเดียวเอง
อะไรเนี่ยหวยเกี่ยวอะไรเนี่ยฮะ
ก็จะเอาไปแทงหวยไง
ยังไม่ทันอะไรเลยไปเรื่องหวยอีกแล้ว
ต่อพงท่านเล่ามาต่อ
ก็พอพ่อปู่มินทราตาย ผู้หญิงคนนั้นก็โกรธรามาสุมาเป็นฟืนเป็นไฟเลยและที่สำคัญสาปแช่งรามาสุมาด้วย และแกรู้หรือเปล่าว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นใคร
ไม่ใคร
เป็นใคร
ผู้หญิงคนนั้น
คือ
คือธิราวัน หลานสาวของพ่อปู่มินทรา
เอ้า
นี่
ธิราวันสาปแช่งรามาสุมา
แล้ว
บอกว่าจะไม่รักรามาสุมาตลอดไป รามาสุมาได้ยินเลยรามาสุมาก็เสียใจ
เสียงคือเอาเลย มึงได้ยินเสียงเหมือนกูไหมเนี่ย ดูสิกลางค่ำกลางคืนห้ามทัก
อย่าไปทักทักไม่ได้เดี๋ยวเข้าตัว สาธุเจ้าที่เจ้าทางอย่าให้เข้าบ้านนะ
กูเหนื่อย แหมเกิดจะขวัญอ่อนขึ้นมาอีกแล้วมึงอะ
กลัว
เอ้ามาบ้านแล้วยังไงต่อดี
ไม่ต้องเลย ช่วยไม่ได้หรอกมาช่วยมาจากไหน ฟังไว้เลยนะนับตั้งแต่วันนี้ไป ถ้ารามาสุมาไม่ได้พบหน้าที่ราวัน รามาสุมาจะไม่ออกว่าขานการเมืองอีกต่อไป
เอ้า
แล้วแกสองตัว อย่ามาให้เราเห็นหน้าอีก
เอาละครับ ไม่ละเว้น
มองอะไรกันแล้ว
แม้แต่คนดู
มีคนหนึ่งช่วยได้
ไปหาไอ้มังช่อ
ไป
เหตุการณ์ในท้อง